ค่ะกลับมาพบกับ Sofia เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็มีรถสวยๆนะคะ มาแนะนำลูกค้าอีกแล้วนะคะ เป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ Toyota Fortuner นะคะ 2.4 Legender นะ คันนี้รถปี 2020 นะคะ ใหม่ๆเลยนะคะ คันนี้นะไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้า ไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 200 กว่าโลเท่านั้นเลยนะคะ แถมราคานะคะก็สุดว้าวมากๆเลยนะคะ ราคาคันนี้นะคะเสนอขายอยู่ที่ 1,590,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีนะคะ สามารถจัดได้เต็มเลยนะคะคันนี้นะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูนะคะ ทั้งภายในและภายนอกกันนะ เดี๋ยวเฟียนะคะจะมารีวิวให้ชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังนะคะเป็น สีดำแบบนี้เลยนะคะ คาดนะคะ ยาวๆไปถึง ไฟเลยนะคะ สวยๆเลยนะ ในส่วนของโลโก้นะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ เนื่องจากเขาได้ฝังนะคะ เซ็นเซอร์นะคะเรดาร์นะคะ อยู่ด้านในนะคะ ที่ตกแต่งอยู่ด้านในนะคะ ก็เพื่อความเนียนนะคะ ของตัวด้านหน้ารถนะคะ แล้วก็ในส่วนของกล้องนะคะ ก็จะอยู่ตรงใต้โลโก้ตรงนี้เลยนะคะ สวยงามเลยนะ คันนี้นะคะบอกเลยว่ากล้องรอบคันเลยนะคะ เซ็นเซอร์นะคะ เยอะมากๆเลยนะ คันนี้มีทั้งเซ็นเซอร์ทั้งกล้องนะ คันนี้นะ สวยๆเลยค่ะ มาดูในส่วนของไฟหน้ากันนะ ไฟหน้าคันนี้นะคะ เป็นแบบLED นะคะมาพร้อมกับ ไฟหลอดแก้วนะคะ เป็นโปรเจคเตอร์อยู่ด้านในนะคะ สวยงามมากๆเลยนะ คันนี้นะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ พาชมนะคะ คันนี้นะคะ ใหม่ๆเลยนะคะ คันนี้ว่างอยู่ คันเดียวแล้วนะ เพราะว่าอีกคันหนึ่งที่เฟียเคยรีวิว ไปก่อนหน้านี้ก็ ลูกค้าซื้อสดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนั้นนะ หากลูกค้านะคะสนใจนะคะ ก็ติดต่อเฟียมาได้เลยนะคะ ที่ 0621384760 นะคะ เดี๋ยวเฟียนะคะ จะพามาชมในส่วนของด้านข้างตัวรถกันนะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่ล้อเลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ก็เป็นล้อแม็กนะคะ เดิมๆเลยนะคะ สีทูโทนนะคะ น็อต6รูนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ยางอันนี้นะคะ เป็นของปี 20 นะคะ สัปดาห์ที่ 34 นะคะ ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะ ในส่วนของ ซุ้มล้อนะคะ ให้ชมนะคะ เดิมๆเลยนะ โช้คเดิมๆนะคะ มีรอยแต้มสีมาจากโรงงานนะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำอะไรเลยนะคะ เนื่องจากรถคันนี้ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวเลยนะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ มือจับนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ทั้งสีด้านเลยนะ ตรงขอบตรงนี้ก็เป็นโครเมียมนะคะ ยาวๆไปเลยนะคะให้ลูกค้าสังเกตดูนะคะ ด้านบนนะคะเขาจะเป็นสีดำนะคะ ดีไซน์มาได้เรียบหรูมากๆเลยนะคะ ดูดีเลยนะคะ เป็นสีขาวตัดดำนะ สวยๆเลยนะ ในส่วนของ ท้ายรถกันบ้างนะคะ คันนี้นะ ในส่วนของไฟนะคะ เป็นไฟ LED นะคะ ให้ชมนะ ตรงนี้ก็เป็นสีดำนะคะ คาด ไปถึงไฟเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ มีกล้องมาให้ด้วยนะ นี่มีโลโก้นะ Legender นะคะ ไฟทับทิมนะคะ เซ็นเซอร์อย่างที่เฟียบอกเลยนะคะ รอบคันจริงๆเลยนะ นี่หลายจุดมากๆเลยให้ชมนะคะ คันนี้นะคะขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะ ในส่วนของกระจกนะคะ ก็ไล่ฝ้าด้วยนะคะ มี ที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของสปอยเลอร์นะคะ ก็มีไฟ เบรกดวงที่3มาให้ด้วยนะคะ คันนี้นะไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ เพราะว่าทรงของเขานะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามอยู่แล้วเนาะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ คันนี้นะคะ เขาจะแบบ ออกมาเป็นแบบไฟเลี้ยวแบบ sequential นะคะ แบบกระพริบออกด้านข้างนะคะ สวยงามเลยนะ เดี๋ยวเฟียนะคะ พามาชมภายในกันต่อเลย นะคะ เดี๋ยวเฟียเปิดรถก่อนนะ มาดูภายในกันนะคะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดสีแดงนะแล้วก็ตัดโครเมียม สีตัดสีเทาตรงนี้นะคะ ไม่ได้เป็นโครเมียมเนาะ แล้วก็มือเปิดนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ในส่วนของกระจกรถคันนี้นะคะ เป็นออโต้ทั้ง4ด้านเลยนะคะ มาพร้อมกับระบบ central lock ในตัวเลยนะคะ สวยงามเลยนะคะ ลำโพงนะคะ ด้านล่างนะคะ แล้วก็ด้านบน1ตัวนะคะ ให้ชมนะ คันนี้นะคะ เป็นแบบ push start นะคะ เดี๋ยวเฟียนะคะ พามาชมด้านในนะ เดี๋ยวเฟียจะลอง สตาร์ทดูนะคะ คันนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สวยๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตกแต่งลวดลายนะคะ สวยงามเลยนะ หุ้มหนังมาด้วยนะคะ ให้ชมนะคะ
โทษจากยาเสพติด
ในส่วนของเรือนไมล์นะ ดูได้เลยว่าไมล์คันนี้ 210 โลจริงๆนะคะ
ซึ่งไม่ลักลอบ
แสดงผลนะคะเป็นดิจิตอลตรงกลางนะคะ แล้วด้านข้างก็เป็นแบบอนาล็อกนะ
มี
สวยงามเลยนะคะ คันนี้นะ ใครได้ไปนี่คือเหมือนได้ มือหนึ่งไปเลยดีกว่านะคะ
สารสกัดจากเมล็ด
เพราะว่าแบบ
และกาก
ยังไม่ได้ผ่านใช้งานจริงๆเลยนะ ในส่วนของคอนโซลหน้าก็เป็นสีดำนะคะ
ไม่เกิน
แบบนี้เลยนะ สวยๆเลยนะคะ
เอกชนต่างๆ
แล้วก็จะมีแบบนาฬิกาอยู่ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ บอกเวลาเนาะ ก็จะได้ไม่ต้องแบบ
กำหนดว่า
ดูนาฬิกาที่ข้อมือเราจะได้เห็นเวลาเลยนะคะ
ผลิตในประเทศ
ในส่วนของจอนะคะ ก็เป็นจอแบบทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ
เข้าได้ ขออนุญาต
เป็นจอ Android นะคะคันนี้นะ
แห้งแกนลำต้นแห้งและ
แอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ
กั ไม่เป็นยาเสพติดตามกฎหมายค่ะ โดยกรณีของกัญชง
มีไล่ฝ้าหน้าหลังเลยนะคะ
ก้าวหน้าไปกว่า
ในส่วนของช่องตรงนี้นะคะ ก็
กระทรวงสาธารณสุข
เสียบอะไรได้เนาะ อันนี้ก็เป็นแบบ
ได้ออกประกาศเรื่องการขออนุญาต
ลงเนินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
และการ
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแบบ
อนุญาตผลิตนำเข้าส่งออกจำหน่าย
ขับเคลื่อน2 ล้อ ขับเคลื่อน4 ล้อนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบขับเคลื่อนแบบเกียร์ต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หรือมีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษ
ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็น wireless charger นะคะสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือนะคะ
ในประเภท 5 เฉพาะกัญชง พุทธศักราช 2563 ให้ขออนุญาตผลิต
ช่องตรงนี้นะคะก็วางขวดน้ำอะไรอย่างนี้ได้เนาะ
ส่งออกจำหน่าย ครอบครองได้ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม
เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบฐานขั้นบันไดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตกแต่งลวดลายมาอย่างสวยงามเลยนะคะ มี Eco Mode อะไรอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ให้ชมเบาะนะ เบาะเรายังไม่ได้แกะเลยนะคะ ใหม่ๆกันเลยนะ ใครได้ไปนะคะ ลูกค้าท่านใดได้ไปคือคุ้มมากๆเลยนะคะ เหมือนได้มือหนึ่งป้ายแดงไปเลย ในราคาที่ถูกกว่าด้วยนะคะ แถมไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวต่อมานะคะ เฟียจะพามาชมนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารกันค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ตรงด้านประตูตรงนี้นะคะ ก็เป็นสีดำตัดสีแดงนะคะ ตรงนี้นะคะมี คำว่า Fortuner อยู่ด้วยนะ กระจกเดิมๆเลยนะคะ เบาะนะคะ ใหม่ๆเลยนะ ทั้งคันเลยนะคะ ยังไม่ได้แกะเลย ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะคะ มีขนาดที่กว้างมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเฟียพา ขึ้นไปชมนะคะ นี่ในส่วนของตรงนี้ก็เปิดได้นะคะ แล้วก็จะมีแบบ แก้วน้ำอย่างเงี้ยค่ะ เปิดวางแก้วน้ำได้นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็ตอนนี้ก็พับอยู่นะคะ ถ้าจะนั่งก็เอาลงมา ถ้าในกรณีที่ไม่ค่อยได้ใช้งานด้านหลังก็พับขึ้นไว้นะคะ จะได้แบบเก็บของสัมภาระได้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวเฟียพาไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะ เดี๋ยวเฟียนะคะจะพาชมในส่วนของด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะเปิดได้ 3 แบบเลยนะคะ ทั้งรีโมทนะคะ แล้วก็ เป็นแบบเซ็นเซอร์ด้านหลังตรงนี้เนาะข้างล่างนะคะ หรือกดตรงนี้นะคะ ก็จะเปิดเป็นแบบ ออโต้แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะ ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยนะคะ ใหม่ๆเลยนะคะ ได้ไปคือคุ้มเลยนะ เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้สามารถจัดได้เต็มเลยนะ ไม่ต้องออกรถไม่ต้อง <laughs> ขออภัยค่ะ ไม่ต้องออกเงินสักบาทนะคะ ก็สามารถออกรถกับเราได้เลยนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าเครดิตดีนะคะ เดิมๆ สวยๆเลยนะคะ ถ้าจะปิดก็กดปุ่ม ตรงนี้ได้เลยค่ะ เขาก็จะปิดแบบอัตโนมัติเลยนะคะ เครื่องคันนี้นะคะก็จะเป็น 2.4 ลิตรนะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อเฟียมาได้เลยนะคะ ที่ 0621384760 นะคะ หรือจะเข้ามาชมรถได้ที่ บริษัทเพชรยนต์นะคะ เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ติดต่อเฟียมาได้เลยนะคะถ้าเกิดเข้ามาแล้วนะคะ ก็แจ้งได้นะคะว่าติดต่อน้อง Sofia นะคะ แล้วเดี๋ยวเฟียนะคะจะมาดูแลเลยนะคะ ในส่วนของลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกนะคะ มาเซ็นไฟแนนซ์ที่บริษัทเรานะคะ ทางเรานะคะ มีบริการนะคะเซ็นไฟแนนซ์นะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ ตรงนี้นะคะฟรีนะคะ ไม่มีค่าบริการเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้เฟียด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปของเฟียนะคะ สวัสดีค่ะ